คุณเคยรู้สึกไหมว่า ตัวเองเหมือนหนูที่วิ่งอยู่ในกรงล้อ ตื่นมา ขยันทำงานเยอะมาก ยุ่งทั้งวัน แต่พอสิ้นปีกลับมาดู ชีวิตคุณก็ยังอยู่ที่เดิม รายได้เท่าเดิม ทักษะเท่าเดิม ความสุขเท่าเดิม นั่นเป็นเพราะคุณกำลังพยายามขยับทุกอย่างไปข้างหน้าพร้อมกันอย่างละ หนึ่ง มิลลิเมตรครับ วันนี้ผมจะบอกความลับของคนที่ประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด เขาไม่ได้ทำเยอะกว่าคุณครับ แต่เขาแค่หาคานดีดที่ทรงพลังที่สุดเจอ คานดีดอันเดียวที่ถ้าเขาออกแรงกดตรงนั้น ชีวิตทั้งแผงของเขาจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทันที หนึ่ง กิโลเมตรครับ ยินดีต้อนรับสู่ Day 5 ครับ เมื่อวานเรารู้จักระบบไปแล้ว วันนี้เราจะมาคุยเรื่องทิศทาง วัยทำงานอย่างเรามี noise หรือเสียงรบกวนเยอะมากครับ อยากเรียนภาษา อยากเทรดหุ้น อยากย้ายงาน อยากทำคอนเทนต์ แต่ถ้าคุณทำทุกอย่าง คุณจะไม่เก่งสักอย่าง วันนี้เราจะมาตัด noise ทั้งหมดทิ้ง และหา The One Thing ของคุณในปี สองพันยี่สิบหก กันครับ ข้อที่ หนึ่ง Trajectory Concept ทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว ลองจินตนาการถึงเครื่องบินที่กำลังจะออกจากรันเวย์นะครับ ถ้าหัวเครื่องบินเบี่ยงไปแค่ หนึ่ง องศา ตอนออกตัวคุณอาจจะไม่เห็นความต่าง แต่ผ่านไป ห้า ชั่วโมง ปลายทางของคุณจะเปลี่ยนจากโตเกียวกลายเป็นลอนดอนได้เลย ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ หลายคนพยายามแก้ปัญหาปลายเหตุ เช่น เหนื่อยจังเลย ไปนวดดีกว่า แต่ one thing จริง ๆ ของคุณอาจจะเป็นการเปลี่ยนสายงาน หรือสร้างทักษะ High Income Skill ซึ่งถ้าคุณทำสิ่งนี้สำเร็จ เรื่องอื่น ๆ ในชีวิต เช่นการเงิน สุขภาพ หรือเวลาจะถูกแก้ไปโดยอัตโนมัติครับ ข้อที่ สอง How to find your one thing แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรคือ one thing ให้ถามคำถามนี้กับตัวเองครับ อะไรคือสิ่งเดียวที่ถ้าฉันทำได้สำเร็จในวันนี้ หรือปีนี้ แล้วจะทำให้เรื่องอื่น ๆ กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น หรือไม่จำเป็นต้องทำเลยสำหรับบางคนมันคือการตื่นเช้ามาปั้นโปรเจกต์เสริมหนึ่งชั่วโมงก่อนไปทำงานสำหรับบางคนมันคือการกล้าเข้าไปคุยกับหัวหน้าเรื่องการเลื่อนตำแหน่งสำหรับบางคนมันคือการเลิกนิสัยดื่มเหล้าทุกเย็น เพราะมันทำลายพลังงานทั้งวัน มันต้องเป็นสิ่งที่ทำแล้วเห็นผลกระทบแบบโดมิโนครับ ไม่ใช่แค่การทำงาน routine ไปวันๆ ข้อที่ สาม The Art of Saying No ศิลปะของการปฏิเสธ พอคุณเจอ one thing แล้ว งานยากที่สุดคือการรักษาเครื่องบินลำนี้ให้อยู่ในเส้นทางครับ จะมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามา มีเพื่อนชวนไปนั่นไปนี่ มีเทรนด์ใหม่ๆ ให้ตาม วินัยไม่ใช่การพูด yes กับสิ่งที่คุณรักครับ แต่วินัยคือการพูดว่าไม่กับสิ่งที่น่าสนใจอีกเป็นร้อยอย่างที่เข้ามาขัดจังหวะ one thing ของคุณจำไว้ครับ คนที่จับปลาสองมือ สุดท้ายจะไม่ได้ปลาเลยสักตัวเดียว ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ผมอยากให้คุณเป็นคนที่จับปลาตัวใหญ่ที่สุดแค่ตัวเดียวพอครับ สรุปสำหรับ Day 5 เลิกขยับทุกอย่างไปข้างหน้าอย่างละ หนึ่ง มิลลิเมตร หา one thing ที่ถ้าทำสำเร็จแล้วเรื่องอื่นจะง่ายขึ้น กล้าปฏิเสธ noise เพื่อรักษาทิศทางชีวิต คืนนี้ลองนั่งเงียบๆ แล้วถามตัวเองดูครับว่า one thing ของคุณคืออะไร ถ้าหาเจอแล้วพิมพ์บอกผมหน่อยว่า ผมเจอเป้าหมายเดียวของผมแล้ว หรือจะแชร์สั้นๆ ก็ได้ครับ พรุ่งนี้ Day หก เราจะเปลี่ยนจากการหาสิ่งที่ต้องทำมาเป็นสิ่งที่เราเป็น ผมจะสอนวิธีเลิกเป็นคนเก่งเป็นพักๆ แต่กลายเป็นคนที่เสถียรและน่าเชื่อถือครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ